แก๊งต่างๆจะมีการรวมกลุ่มเป็นก้อนเพื่อสร้างอิทธิพล สร้างปรัชญา และอุดมการณ์ในอาณาเขตของตัวเอง และมีความคิดที่อยากจะมีอำนาจอิทธิพลเหนือรัฐบาลเหนือกฎหมายในประเทศ ซึ่งแก๊งบางกลุ่มก็จะมีการก่ออาชญากรรมไปต่างๆนานาจนทางรัฐบาลยากที่จะรับมือได้
10 อันดับแก๊งที่ขึ้นชื่อว่าอันตรายที่สุดในโลก อันดับ 10 Los Zetas ประเทศเม็กซิโก ถือเป็นแก๊งตั้งกันเป็นองค์กรที่ถือกำเนิดในช่วงปี 1999 และยังมีบทบาทมาจนถึงทุกวันนี้ จนทำให้ทางรัฐบาลได้ประกาศว่าเป็นแก๊งสุดอันตรายของประเทศนี้ ที่อาจมีอิทธิพลเหนือรัฐบาลก็เป็นได้ โดยแก๊งนี้จะมีบทบาทเรื่องการค้ายาเสพติด และการก่ออาชญากรรม หากมีใครเข้ามารุกรานในอาณาเขตของพวกเขา ซึ่งส่วนใหญ่แก๊งนี้มีการปกครอง มีพื้นที่ประมาณ 50% ด้วยกัน จากการค้าขายยาเสพติด จนไปถึงสามารถเจาะระดับถึงการเมืองได้ ทำให้เกิดการทุจริตคอร์รัปชันได้อย่างกว้างขวาง รวมไปถึงวงการข้าราชการตำรวจด้วย ยิ่งทำให้แก๊งนี้เติบโตขึ้นมากทุกวัน ผลงานของแก๊งนี้คือการค้าขายยาเสพติดข้ามชาติ ทั้งอเมริกา อิตาลีก็ดี การลักพาตัวที่ทำจนเป็นเรื่องปกติ รีดไถเงิน ฟอกเงิน ฆาตกรรมประจานฝ่ายตรงข้าม อันดับ 9 จาเมกาโพส เป็นแก๊งที่มีถิ่นฐานอยู่หลายประเทศด้วยกัน ทั้งประเทศอเมริกา อังกฤษ ที่แก๊งนี้ถือมีความเกี่ยวข้องทางการเมืองและมีอิทธิพลทางการเมืองสูง ทำให้แก๊งนี้ขยายอิทธิพลได้มากขึ้น ทำให้ไม่มีใครกล้าเข้ามาขัดขวางแก๊งนี้ได้เลย ในอดีตแก๊งนี้ถือเป็นแก๊งข้างถนนทั่วไป ตีกันฟันแทงอะไรบ้างเป็นเรื่องปกติสากล ไม่ว่าจะเป็นการดวลปืนกับตำรวจก็ดี ขับรถไปยิงชาวบ้านบ้าง ซึ่งพอแก๊งนี้ได้เริ่มเข้ามามีบทบาททางด้านต่างประเทศมากขึ้น ก็ยิ่งทำให้แก๊งนี้มีความแข็งแกร่งเพิ่มเป็นทวีคูณ จนไม่มีใครสามารถต่อกรได้ แก๊งนี้มีการปฏิรูปอย่างระบบ และช้าๆ เหมือนกับที่เราดูตามหนังเกี่ยวกับมาเฟีย ที่พวกเขาเองค่อยๆเติบโตมา ก็สามารถครองพื้นที่ต่างๆได้อย่างรวดเร็ว ซึ่งกฎเหล็กของแก๊งนี้จะต้องใช้ความรุนแรงเป็นหลัก สำคัญเพื่อเป็นการสร้างฐานอำนาจให้ผู้คนเกรงกลัว ผลงานเด่นของแก๊งนี้คือการค้ายาเสพติด การสังหารผู้คนที่คิดแตกต่างทางการเมืองไปจากพวกเขา อันดับ 8 Primeiro Comando da Capital ประเทศบราซิล เป็นแก๊งที่ถือได้ว่ามีอิทธิพลในประเทศบราซิลที่มีการครอบงำพื้นที่มากกว่า 22 ตัวเมืองด้วยกัน ซึ่งแก๊งมักจะเป็นที่รู้จักกันในการก่อจลาจล ต่อสู้กับตำรวจที่ทำให้ตำรวจทุกนายปวดหัวทุกที และก็จะมีการเคลื่อนไหวที่แข็งแกร่งจนยากที่จะรับมือได้ กฎเหล็กของแก๊งนี้ถือได้ว่ามีหลากหลายข้อ อย่างเช่น หากใครไม่เชื่อฟังตามคำสั่ง ก็จะมีการลงโทษถึงชีวิต การเคลื่อนไหวของแก๊งนี้ทำให้พวกเขามีอิทธิพลมากต่อการเอื้ออำนวยการค้าขายยาเสพติด และก็มีผู้มีอิทธิพลจำนวนมากให้การสนับสนุนแก๊งนี้ก่อความรุนแรง จากรายงานนั้นก็มีการกล่าวอยู่เหมือนกันว่าแก๊งนี้มีสมาชิกกว่า 8,000 คน แม้ว่าจะมีสมาชิกจำนวนไม่มาก แต่ก็ทำให้บ้านเมืองประเทศนี้กระส่ำกระสายไม่น้อยเลยทีเดียว ผลงานของแก๊งนี้คือการก่อจลาจลในคุก แหกคุก สังหารตำรวจไปแล้วมากกว่า100 ศพ การขยายพื้นที่การตลาดทางด้านยาเสพติด อันดับ 7 Area Boy ประเทศไนจีเรีย เป็นแก๊งที่ส่วนใหญ่จะเป็นพวกเด็กวัยรุ่น จะมีทั้งผู้หญิงและผู้ชายปะปนกันไป ทั้งมีการเรียกค่าผ่านทาง ค้ายาเสพติด ทำตัวเหมือนกับเป็นรปภ.ที่มักจะยืนรออยู่บริเวณป้ายรถเมล์ ที่จอดรถแล้วก็เรียกค่าไถ่กับเรา ซึ่งมีสมาชิกมากกว่า 30,000 คน โดยมีอิทธิพลครอบงำพื้นที่ต่างๆเกือบครบทุกสัดส่วนในประเทศนี้ ซึ่งดูเหมือนว่าการครอบงำอาณาเขตของพวกเขาจะเป็นการสร้างอาณาจักรทางธุรกิจแบบผิดกฎหมาย ให้เติบโตขึ้นที่มีการขนส่งค้ายาเสพติด และยังใช้อำนาจรีดไถผู้คนได้มากขึ้นกว่าเดิม จนอาจทำให้ตำรวจอยู่บริเวณนั้นค่อนข้างเกรงกลัว ผลงานของแก๊งนี้คือค้ายาเสพติดกระจายตัวทั่วประเทศ สังหารทหาร และตำรวจเป็นขบวนการ รีดไถเงินกับคนขับรถเมล์ที่พวกเขาชอบจับตาดูเป็นพิเศษ อันดับ 6 Texas Syndicate ประเทศสหรัฐอเมริกา เป็นแก๊งที่หลักๆแล้วจะมีสมาชิกเป็นนักโทษ ซึ่งถือเป็นรกรากในการก่อตั้งนี้ขึ้นมา ซึ่งตอนแรกๆแก๊งนี้เป็นเพียงสมาชิกไม่กี่พันคน แต่ตอนนี้มีสมาชิกมากถึงหลักหมื่นขึ้นแล้ว ที่กระจัดกระจายอยู่ตามเรือนจำทั่วไป ซึ่งสาเหตุที่มีการก่อตั้งแก๊งแรกๆจะมาจากการต่อต้านกฎเหล็กในคุก หลังจากที่ได้รับการก่อตั้งแก๊งขึ้นมา ก็เริ่มมีบทบาทเรื่องการก่ออาชญากรรมมากขึ้น และแก๊งนี้เองก็มีกฎเหล็กของตัวเองอยู่หลายอย่างด้วยกัน อย่างเช่น แก๊งของพวกเขาจะต้องถูกเสมอ ให้ความเคารพสมาชิกทุกคน ให้ข้อมูลภายในกลุ่มของตัวเอง ระบบของแก๊งจะมีการวางประธานแก๊ง รองประธานแก๊ง โดยผ่านการเลือกตั้งโดยสมาชิก ซึ่งเปรียบเหมือนการปกครองในระบอบประชาธิปไตยนั่นเอง และมีการวางตำแหน่งเหมือนยศทหารตำรวจ ข้าราชการไม่ต่างกับสากลมากนัก ผลงานของแก๊งนี้คือ การรับจ้างฆ่า การค้ายาเสพติด การค้าประเวณี คุ้มครองบ่อนการพนัน และการรีดไถ
อันดับที่ 5 วาชิง ประเทศฮ่องกงและสหรัฐอเมริกา เป็นแก๊งเก่าแก่อีกแก๊งหนึ่งที่อยู่ในช่วงปีค.ศ. 1960 ซึ่งถือเป็นอีกแก๊งที่อันตรายมากเป็นอันดับต้นๆของโลก ที่มีพื้นที่ครองหลักๆ อย่างเช่น ตัวเมืองซานฟรานซิสโกกับลอสแองเจลิส ซึ่งเป็นองค์กรที่ทำเรื่องธุรกิจลักลอบคนเข้าเมืองอย่างผิดกฎหมาย แก๊งนี้มักไม่ค่อยต่อกรกับฝ่ายตรงข้ามมากนัก เพราะเป็นแก๊งที่มุ่งทำการธุรกิจมากกว่า แต่ก็ฆ่าได้ก็ต่อเมื่อจำเป็นจริงๆ แน่นอนว่าย่านการค้าที่แก๊งนี้เป็นผู้คุมก็คือย่านไชน่าทาวน์ตามท้องที่ ล้วนแล้วจะมีผู้อิทธิพลมากมายเข้ามาครอบครองกัน และจะเรียกค่าคุ้มครองและค่าไถ่จากพ่อค้าแม่ค้าที่ขายของบริเวณนั้นอยู่เสมอ หากไม่ทำตามที่พวกเขาบอกก็จะมีการทำลายข้าวของและจับซ้อม ในปัจจุบันแก๊งนี้มีปรัชญาที่แตกต่างกันหลายออกไป บางครั้งก็มีบางกลุ่มชอบแอบอ้างว่าตัวเองคือแก๊งวาชิ่ง และก็เป็นคู่ปรับแก๊งที่มีเชื้อสายทางเวียดนาม ผลงานของแก๊งนี้คือการสังหารหมู่โกลเด้นดราก้อนในปีพ.ศ. 1977 ซึ่งทำให้แก๊งนี้เป็นที่รู้จักกันมาก ที่มีแก๊งหนึ่งได้เข้ามาบุกและทำลายข้าวของในภัตตาคารโกลเด้นดราก้อนย่านไชน่าทาวน์ในเมืองซานฟรานซิสโก ทำให้เกิดการปะทะกันขึ้นมาจนมีผู้เสียชีวิตถึง 5 ราย บาดเจ็บไปกว่า 11 คน ที่มีการใช้อาวุธมากมายหลายอย่างเช่น ทั้งปืนกล ปืนลูกซอง ปืนลูกโม่ ในการกระหน่ำยิงกันบริเวณภัตตาคารแห่งนี้ อันดับ 4 แก๊งบลัด ประเทศสหรัฐอเมริกา เป็นแก๊งที่หลักๆแล้วจะเป็นเชื้อสายออกไปทางแอฟริกันอเมริกาที่มีถิ่นฐานมาจากลอสแองเจลิส แคลิฟอร์เนีย ซึ่งมีสัญลักษณ์เป็นสีแดง ไม่ว่าจะเป็นการใส่เสื้อแดง เครื่องประดับสีแดง รวมไปถึงการทำสัญลักษณ์รูปมือที่ไม่ค่อยจะเหมือนชาวบ้านเขา ความคิดทางการเมืองที่พอเจอกับกลุ่มอื่นที่มีความขัดแย้งกัน ก็ต้องถึงขั้นเอาชีวิตกัน แก๊งนี้จะมีอิทธิพลต่อกับผู้คนที่มีความยากจนในแต่ละพื้นที่ ซึ่งทางสมาชิกแก๊งนี้จะมีข้อเสนอช่วยคุ้มครองให้กับพวกเขาเพื่อผลประโยชน์ภายภาคหน้าในการที่จะใช้งานอะไรสักอย่างอย่างหนึ่งเช่น การขนยา การส่งเสริมการค้าประเวณี สมาชิกแก๊งนี้ส่วนใหญ่มักจะเรียกตัวเองว่าทหาร ซึ่งจะมีอายุราว 15-20 ปี ซึ่งเชื่อว่าทหารนั้นแน่นอนจะต้องเด็ดขาดกว่าและอันตรายกว่า ไม่ว่าจะเป็นการใช้ความรุนแรง ซึ่งเป็นสัญลักษณ์ว่าตัวเองมีความจงรักภักดีต่อแก๊งมากแค่ไหน และสำคัญก็คือแก๊งจะชอบก่ออาชญากรรมต่างๆมากมาย และยังไงผู้หญิงก็ต้องตกเป็นเครื่องมือของแก๊งนี้ด้วย ผลงานของแก๊งนี้คือเป็นคู่ปรับตลอดกาลอย่าง The Crips ทำการฆาตกรรม ค้ายาเสพติด ปล้นทรัพย์ และชิงทรัพย์ อันดับ 3 The Crips ประเทศสหรัฐอเมริกา แก๊งที่มีขนาดใหญ่อีกแก๊งหนึ่ง และมีคู่ปรับอย่างแก๊งบลัด แต่เป็นแก๊งที่มีอิทธิพลมากที่สุด เป็นแก๊งข้างถนนที่ใช้ความรุนแรงบ่อยมากที่สุด อีกแก๊งหนึ่งในประเทศสหรัฐอเมริกา แรกๆแล้วส่วนใหญ่แก๊งนี้จะมีเด็กรุ่นอายุราวๆประมาณ 17 ปี แล้วก็เริ่มเติบโตขึ้นมาเรื่อยๆ สาเหตุหลักก็มาจากปัจจัยด้านเศรษฐกิจ ปัจจัยเรื่องการแบ่งแยกสีผิวภายในประเทศที่ทำให้คนเชื้อสายแอฟริกาเข้าร่วมสมาชิกมากขึ้น โดยมีส่วนเกี่ยวข้องกับการเคลื่อนไหวพรรคการเมืองสีผิวโดยเฉพาะ ทั้งนี้แก๊งยังมีการก่อตั้งกองทุนของตัวเองจากการค้าขายยาเสพติดเพื่อพัฒนาแก๊งให้มีความแข็งแกร่งมากขึ้น และก็สร้างการตลาดค้าขายใหม่ๆขึ้นมา ซึ่งมีรายงานว่าประมาณสมาชิกจำนวน 30,000 คนมีการลำเลียงยาเสพติดทั่วประเทศสหรัฐอเมริกา ผลงานหลักของแก๊งนี้คือการลำเลียงยาเสพติด การฆาตกรรม รีดไถ ใช้ความรุนแรงกับผู้คน อันดับ 2 เดอะมังอิกิ ประเทศเคนยา เป็นแก๊งที่เคยตั้งเป็นองค์กร ซึ่งเป็นแก๊งที่อ้างอิงจากความเชื่อศาสนาที่ดูเหมือนว่าจะเป็นไปทางไสยศาสตร์มากกว่า และมีแนวคิดแบบชาตินิยมแบบสุดโต่ง และพยายามมีบทบาททางการเมือง แก๊งนี้เปรียบเสมือนแก๊งยากุซ่าในประเทศญี่ปุ่น ที่มักจะมีแนวคิดความรุนแรง กับหลักจริยธรรมและการต่อต้านรัฐบาลทุกรูปแบบ มีรายงานว่าแก๊งนี้มีสมาชิกประมาณ 100,000 คน บางแหล่งก็อ้างอิงว่ามี 500,000 คนเลยทีเดียว แก๊งนี้มีการเคลื่อนไหวต่อต้านรัฐบาลหวังว่าตัวเองจะได้รับการเลือกตั้งและเป็นปฏิบัติต่อรัฐบาลตลอดไป ซึ่งทางรัฐบาลเองก็พยายามรับมือกับเรื่องนี้ เพราะเป็นลัทธิความเชื่อที่นำไปสู่ความรุนแรงนองเลือดได้ แม้ว่าจะพยายามแต่แก๊งนี้ก็ต่อต้านรัฐบาลโดยการก่อจลาจลสร้างความเสียหายให้กับบ้านเรือน และก็มีผู้เสียชีวิตเป็นร้อยกว่าคน ทั้งนี้ยังมีการขู่เก็บค่าคุ้มครองตามบ้านเรือนอีก เพื่อการยัดเยียดสนับสนุนเข้าข้างตัวเองในการต่อต้านรัฐบาล ผลงานหลักของแก๊งนี้คือการตัดศีรษะผู้คนที่เห็นแตกต่างรวมถึงเด็กด้วย อันดับ 1 MS-13 ประเทศสหรัฐอเมริกา ถือเป็นแก๊งที่หลายประเทศส่วนใหญ่มองว่าแก๊งนี้เป็นแก๊งที่อันตรายที่สุดของจริง เป็นแก๊งที่มีเครือข่ายเชื่อมโยงไปในที่ต่างๆเกือบทั่วโลก อย่างเช่นแก๊งยากุซ่าเองก็มีความสัมพันธ์ที่ดีกับแก๊งนี้มาก ลอสเซตัสเองก็ให้ความร่วมมือทำงานด้วยดีเหมือนกัน มีการร่วมมือกันสร้างอาณาจักรขึ้นมา แม้ว่าจะมีแก๊งขนาดใหญ่ที่คอยสนับสนุนอยู่มาก แต่ศัตรูของแก๊งนี้ก็ถือว่าน่าจะเยอะที่สุดในโลกเลยก็ว่าได้ ที่พยายามจะตัดแข้งตัดขาแก๊งนี้ แต่ด้วยความโหดเหี้ยมของแก๊งนี้ก็ไม่สามารถมีใครเอาอยู่ได้ และยิ่งแพร่พันธุ์ขยายพื้นที่ไปทั่วประเทศมากขึ้น ทั้งทาง FBI เองก็มีความเชื่ออยู่เหมือนกันว่าแก๊ง MS-13 มีความเชื่อมโยงกับกลุ่มก่อการร้ายอัลกออิดะห์หรือกลุ่มอิสลามที่มีหัวรุนแรงนั่นเอง ซึ่งก็พยายามหาหลักฐานพิสูจน์กันต่อไป ถึงแก๊งนี้จะปราบแก๊งอื่นหมดแล้วทุกคน หากใครเข้ามาเหยียบย่ำอาณาเขตของพวกเขาที่ส่วนใหญ่แล้วจะถูกฆาตกรรมแบบไม่มีชิ้นดี บางครั้งเห็นคนใส่เสื้อแดงก็นึกว่าเป็นพวกของแก๊งบัตรก็ลงมือฆ่าแล้ว แต่ปรากฏว่าคนที่ถูกฆ่านั้นแค่ใส่เสื้อสีแดงเท่านั้น ไม่ได้มีส่วนร่วมกับแก๊งบัตรแต่อย่างใด ภารกิจหลักๆของแก๊งนี้จะทำการก่ออาชญากรรมได้ทุกรูปแบบ ไม่ว่าจะเป็นการจ้างวานฆ่า การชิงทรัพย์ ปล้นทรัพย์ เผาทรัพย์สิน ลักพาตัว ฟอกเงิน และอีกมากมายสารพัดที่เรียกว่าอาชญากรรม แม้ว่าจะเป็นตำรวจ แก๊งพวกนี้จะไม่เคยเกรงกลัวเลยแม้แต่นิดเดียว อยากจะยิงก็ได้ ก็ต่อเมื่ออยากยิง เพราะเป็นแก๊งที่มีอิทธิพลและผู้สนับสนุนให้ท้ายเสมอ ผลงานหลักของแก๊งนี้คือครอบครองอาวุธสงครามอย่างเช่น AK-47 ระเบิดมือ ที่คนอื่นๆและตำรวจเองก็ยังสังเวยมาแล้ว